สวัสดีท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องหนุ่มป้อมหน้ามนคนอารมณ์ดีเศรษฐีน้ำใจ มื้อนี้หนุ่มป้อมมานาพี่น้อง กิจกรรมของหนุ่มป้อมมื้อนี้จะพาท่านไปคาดนาและก็ดำนา ซึ่งอยู่ที่โคกหนองนาของหนุ่มป้อมเอง ตอนนี้รู้สึกว่ามีน้ำมีนวลภายหลังที่ว่าดำนากันไปแน่แล้ว แล้วก็บรรดาคลองตัวนี้หนุ่มป้อมก็เอาต้นไม้มาปลูกใส่เนาะแต่ว่ากิจกรรมมื้อนี้นี่หนุ่มป้อมจะพาท่านไปคาดนาแล้วก็ไปดำนา ซึ่งจะเป็นจังไดนั้นไปติดตามชมพร้อมกัน เอาบัดนี้ก็สิพาไปดำนา พาบรรดาท่านไปดำนา ยังผ่านไปได้ละท่านผู้ชม นี่ บรรยากาศเนาะ ภายหลังที่เราปลูกหัวสีไข่นี่ปลูกตอนนั้น ถือว่างามขึ้นแล้วนี่หัวสีไข่ งามขึ้นแล้ว เอาตัวนี้ข้างนี่บโดกบ่ฮะบ่ยังปลูกไว้ได้นี่นะ ฝนตกใส่มันบ่ได้แล้วได้นี่ ข้างปักแตงนี่ ฮะ ทิมแล้ว โอ้ย เจ้ายังมาปลูกไหมปีหน้าก็ปลูก ว้ายเพิ่นทิมเดี๋ยวจะบ่เอาว่าสิแล้วนะ โอ้มันสูงทางนั้นเด้นี่นะหน้านี่นะเนาะเด้ตัวนี้ให้น้ำยังอยู่นะให้นี่นะ
ตัวนั้นมันโน่นตัวตัวนี้
บ่มันนั้นซื่อๆมันปานบ่ดีแล้วมันซึมมันบนมันก็คือกับตัวนี้ธรรมดามันอยู่หน้าดินเหนียวนี่นะ
ตัวนั้นเป็นเป็นโน่นที่
เออ
เมื่อกี้บริดามเป็นปลาหยา
ข่อยว่าแล้วเบิ่งนำเขากับนำนั้นคือว่านั้นเท่ากันนะบ่ค่อยทวงอยู่
บางขาดหน้ามันทั้งเขาไหลออกอยู่ไปเบิ่งอยู่
มันมาเด้มันท่อกันล่ะ เออ
ว่านักเดียว
บ่อัดไว้ก่อน
ตายครับ
อัดเราจังไรมันพวกทางนั้นมันแห้งไปดอกมันแห้งแล้วเจ้าก็ยังปล่อยบัดนี้นะ
ปล่อยกับว่าบอกง่ายมันจะปล่อยน้ำสองสามหมื่นยังซ้ำอยู่
มวยมันเข้านั่นไหม
คันเกิดแห้งตัวนี้นะ ให้เพิ่งว่าตายไข่อยู่
ให้ได้ตาย
คุณละให้เพิ่ง
โอ้บ่ตายแล้วพวกนั้นน่ะ
โอ้ยท่วมไหน
ฮะ
ท่วมน้ำนี่ออกบ่ทัน
บ่บ่
ออกหูหน่อยได้
บ่ท่วมดอกตัวถึงพวกนั้นน้ำมันน้ำถึงบ่มาแล้วมันมีปัญหานะ
เป็นยังจัวมา
ฮะ
มันซึมไหลตลอดเลย
ตัวใด
ไหลน้ำบดเขียนเนี่ยมันท่วมอยู่ บ่บกดอก เพราะยังมันท่วมอยู่
บ่ท่วมบ่ท่วม
เบิ่งซิ
มันท่วมมันท่วมแล้ว
ไว้มันบ่ทันแห้ง
อืม มันมาซ้ำนี่
นี่ธรรมดาดอกนี่ ถ้ามันตกเรียนมือจักสองมือสามมือเบิ่งบ่
ตัวอันตัวให้นี่เจ้าบ่อนั่นเว้ยทำอิฐเจ้าบ่ปานขันไว้ก่อนให้นี่
ใช่
นี่นะ
ใช่โอ้ยป่านก็บ่อยู่แหละป่านก็บ่อยู่ดอก
ตอนมันน้ำแห้งหั่นน่ะเออ
ตกน้ำคือได้นุ่งมาใส่อยู่
ว้ยป่ามันดินบัวบ้าบัวบ้าอยู่มันถึกทั่วนี้ป่ะ
อันนี้บ่ได้ห้องผืนโอ้ยเนี่ย
มันคือว่าดีหลายอยู่ไอ้ป่าโบเบโบเบอยู่
มันงามแท้ วานก็ข้าวเดียวก็จืด
อยู่อันอยู่ทางเมืองหลวงแล้วเขาบ่เฮ็ดอันนี้เออเขาจับบัตรเขาจับบัตรอันกำเออ
โอ้เกิดสาได้เนี่ย
แม่น กล้าเจ้านี่นะหลายพูดอ่ะ
เฮ็ดมัดใหญ่บ่
บ่เจ้าบ้านหลายพูดนะเรียบหลายนั่นบ่
อืม
สูงสุดเจ้าก็สิหมดอยู่ประมาณนั้น
เนี่ยมันเหลือสิสิดำแถวป่า
บ่ดำไปรถข้างตู้อันนะหั่นตู้อัน บนบักแตงหั่น เจ้าค้างออกแล้วเจ้านั่นรถ
พวกรถนู้นคือสิ มีกะอยู่เว้ย ทับตาเดียวนี่เลยเพิ่นบ่พอเลย
พอเลยนะสองไร
โอ้ยสองไรกล้าให้หนึ่งก็ตัวแห้งแล้วเนาะ
โอ้โอ้โอ้
สองไร กะให้หนึ่ง มันสิบ่พอ
หลายก็หลายอยู่
กะมันมีแกงมีแกง
หลวงพระบางมามาดำหน้ามีแต่แก่มาดำเนาะ เป็นก็
บ่เรื่องนั่นเด้
มีแต่แก่มาดำ ผมอยู่บ้าน
คือว่าเรื่องไปกล้านี่นะ
ฮะ
หลายมื้อแล้ว
มา
อืม
อืม
ดกว่าบ่มันสองคืนวะ
อืม
อันอยู่ทางเมืองหลวงหั่นเพิ่นดำนาหั่นแม่นเตะหัวก้าก็บ่ได้เพิ่นว่าก้างอม
โอ้
ลกเขาบ่ลกคือเฮาอีกขี้ตมบ่ทิ่มป้าโถห้ามเลยได้สามมัดจ้ะ
จะได้สิไปดกดำได้
เออ ลกเพิ่นโง่นไปเลยแหละเพิ่นหั่นน่ะ
กินอยู่ในอีพริกเพิ่นว่าหั่นเด้เอาเสียมสวกๆ แล้วก็ผู้ค้นค้นกาไปหั่นก็
เฮ็ดจังได๋ผู้คน
บ่ตายได้ผู้คนกล้าจ้ะว่ะ
เออกับผู้ชายสี่ห้าคนบ่ได้ขน
เออ เพิ่นว่าย่านมันมันเน่ามันนั่นซั่นโอ้ยังว่าสูตรบูฮานข้อยก็ได้
เอาเสียมสวก ไปเทิงขี้ดินเทิงอันนี้ ขนหาม
แต่ว่าเขาฮัก
เอาไปเอาไปตั้งเอาบ่
คันหน้านี่ละเอียดขนาดเออคันหน้าเพิ่นนี่ตัดเกลี้ยงร่อนๆไว้ละ
บ่
ฮะ
เออ
เอาไปตั้งเอาบ่ดก
เออ
โอ้
แต่ว่า
มันสิเรีย
หลายคนมันหั่นว่า
สิเรียง่ายบ่ว่าเว้ย
นำหุ่นกันหั้นนะซอยกันนั่นแล้วทงนี่ก็ไปทงนั่น
โอ้บ่เรียง่ายหรือ
อืม บ่แล้วห้าหกสิบบ่แล้วเขาดำอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้จ้างกันแล้วเดี๋ยวนี้เหมาเดี๋ยวนี้น่ะ
หาผู้ที่คนพุ่น
อืม
เออ
โอ้
ซอยกันแต่ละ
บ้านเฮาละดำ
แล้วทงนี่ก็ไปทงนั่น แล้วทงนั่นไปทงนี่
ดำทงละคนสองคน มันก็สาเด้ไปไปแก่มาดำน่ะก็ยังสาผู้แห้งเลย เอาเครื่องขี้ดินไปเปิบแห้งสิหนักเด้
ห่วย ทางนี้สิงามหมุนหมู่เลยทางนี้เบิ่งไว้เด้อ
แนวนั้น
มันคืออันนั้นแน่เราเฮาบ่ได้เฮ็ดดุนหั่นน่ะ เจ้าสิได้ให้นี่กับตัวนั้นไปหั่น งามหมุนหมู่เป็นม้วนเป็นม้วนเลยเข้าน่ะ
ที่ใต้นี่นี่มันก็บ่ปานใดมันน้ำท่วมมัน แม่น้ำมัน
บ่ปีนี้
งามอยู่มันน้ำ
ปีนี้บ่ท่วมแล้วปีนี้เสื้อค่อยลด
มันความปีนี้มันตายเด้อเพราะว่าน้ำ
เออถ้ามันท่วม
น้ำออกบ่ได้ก็
มันท่วม มันท่วมแล้วเอารถมา
บ่แต่บ่ท่วมดอกเฮา
ควัดออกไว้ไว้เด้
ตอนน้ำอิฐหันเฮาละอันนั้นจังซี่นะ ตอนน้ำอิฐแล้วเฮามันเข้าถึงหันเนาะคันเราปิดตัวนั้นไว้ให้น้ำน่องแห้งอยู่นี่มันเข้ามามันก็น่องเฮาเก็บเออ อันนี้เฮาปล่อยมันเข้ามาถึงเลย
บ่มันเต็มหมดเลยดิมันก็ต้องเต็มอยู่แล้วนะฮะ แม่นบ่เขามันก็ต้องเต็มอยู่แล้ว
เห็นบ่มันตีนี่มาทางหน้าตาสร้างพี่เด้ พวกนี้ก็บ่พวกนี้ก็ได้กินข้าวย้อนมันนี่อะไรเหรอ
อืม
<laughs>
มาจะสร้างมันมีน้ำตีน
บ่หมู่เจ้าดำแล้วหั่นตัวอันติดของเฮาหั่นของถึงหั่นเราถามเขาเจ้ารถ คันกาอย่างไรอ่ะ
อืม
แต่ว่าต้องสิบ่ยันจะเมื่อยก่อนนี่นะ
โอ้ยเฮ้ยได้เท่าใดก็เอาแล้วเนาะ
นักหลายไถนะ ไถหยาหลาย
แท้ไทยจานน่ะ อยู่บ้านค่อยเอาเขาไทยอันนั้นเด้ ไทยใบเดียวเด้
ถ้ามีใช้ใบเดียวให้บาทเขาใบเดียวเข้าปากเขาข้างหน้า
เจ้าท่านผู้ชมดำนาเราก็ว่าสิไปคาดนา แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อนกินข้าวกันก่อน ก็เลยบ่ได้คาดฉะนั้นสิให้ท่านชมภาพบรรยากาศ อ่าอยู่ทุ่งนาของพวกเรา เพราะว่ามีหลายกิจกรรมเนี่ยในมื้อเช้านี้ นะ ใส่ปุ๋ยได้นี่ เออบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่งาม เริ่มงามแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ เนาะโอ้ไปพุ่นละ เอ่ออันนี้เฮาสิเฮ็ดนานี่จงไว้นานี่นะ เออผู้ใดอยากเฮ็ดก็มาเฮ็ดเฮาจงไว้พี่น้องเอ้ย นานี่ แต่ว่าตาม ของนี่แล้วเฮาสิ ปลูกเครื่องผลปลูกใส่ อ่า นี่ของ มื้อเช้านี่ก็ปลูกแกนบักตะเวน บักตะเวนแน่มื้อเช้านี่ เนาะหัวสีไข่นี่ก็เริ่มงามแล้วเด้เฮาปักตอนนั้นนี่นี่งามแล้ว เออปีหน้านี่จะแห้งกินละ หัวสีไข่นี่ นี่ข้าวหน้านี่งามแล้วเด้นี่ อันใต้รถสามารถแล่นไปได้ แล่นอ้อมไปพุ่นละพุ่นพุ่น บนไกลๆพุ่นละบนแถวป่าทุ่นอ้อมไปพุ่นได้ เอาเก้าหกสิบองศาให้บรรดาท่านเบิ่งนี่ตัวนี้ก็ไปได้ เนาะ อ่า อัปเดตให้บรรดาท่านเบิ่งแต่ละระยะระยะ ให้แฟนคลับเบิ่งกัน ตอนนี้ดำมาแล้วนะน้ำนี่หลายโพดน้ำหนานี่นี่ อุดมสมบูรณ์ปีนี้นะพี่น้องเอ้ย หลังจากเขาปรับระบบใหม่นี่แต่กี้น้ำนี่บ่ขึ้นได้ แต่เขาเฮ็ดคูให้น้ำเข้าทางนี้ น้ำมาต่ำสักคูให้มันจะเข้าทางนี้มันนี่โล้นเข้าไปเลยบัดนี้ เจ้าท่านผู้ชมการมาส่วนของเฮาเพิ่นนี้นี้เนาะ เฮาก็ได้ปลาลงต้อนพร้อมนี่ปลาอันนี้ปลาขาวสดๆเนาะ ปลาขาวสดๆนี่มันปลาทึกลี่เฮาเฮาเอาลี่ใส่ไว้นามาแล้วก็มายามก็พอได้กินอยู่ประมาณโลปลายนี่แหละ เจ้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี